ทำไมลูกค้าเขาถึงอยากได้เจ้า บายพาสตัวนี้ของ Profender นะครับ เสมือนมีโช้คตั้ง สี่สิบแปด ตัว ในตัวเดียวนะครับ สวัสดีครับพบกับปั๊มอีกแล้วนะครับ กับSorServicemaxtyreGroupหาดใหญ่ วันนี้เรามีโช้คดีๆมาให้ดูกันนะครับ กับเจ้า Fortuner legender ตัวนี้นะครับ แจ้งนิดนึง คันนี้ได้ติดตั้งโช้ค Profender มาแล้วนะครับ แต่จะเป็นรุ่นหน้าหลัง TUNE SERIES นะครับ ตัวโหลด ทีนี้ลูกค้าเขาเบื่อโหลดแล้วนะครับ ประจวบเหมาะกับโช้คหลังเจ้าบายพาสตัวนี้ออกมาใหม่ ลูกค้าก็เลยขอยกขึ้นดีกว่า เพราะว่าเบื่อ feeling โหลดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าโช้คมีอะไรบ้างนะครับ โช้คหน้าตัวนี้ก็ยังเป็น TUNE SERIES เหมือนเดิม แต่จะเป็น step standard ยกนะครับ feeling อาจจะให้กับตัวเดิมได้เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูโช้คหลังกันดีกว่าว่า ทำไมลูกค้าเขาถึงอยากได้เจ้า บายพาสตัวนี้ของ Profender นะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้ค sub tank แยกนะครับ แล้วก็ จะมี ทั้งตัวปรับ compress และ rebound นะครับ ปรับได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ เปอร์นั่นเอง นะครับ ทีนี้ การปรับพวกนี้เนี่ยมันจะเลือกค่าได้ อย่างสมบูรณ์แบบตามที่เราต้องการ นะครับ เปรียบเสมือนมีโช้คตั้ง สี่สิบแปด ตัว ในตัวเดียวนะครับ สปริงหลังลูกค้าเลือกจะเป็นของ OZY นะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าคนนี้ขับรถเร็วมาก นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้สปริง linear ของ OZY Suspension นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูการติดตั้งกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป test รถด้วยกันไปดูกันเลย ตอนนี้เจ้า legender ตัวนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับข้างหน้า TUNE SERIES ข้างหลัง bypass นะครับ เดี๋ยว เราจะพามาชมกันใกล้ๆนะครับ กับโช้คที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตัวนี้นะครับโช้คหน้า โช้คหน้าจะเป็น TUNE SERIES นะครับ ปรับ compress และ rebound ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น compress นะครับที่ sub tank นะครับ ถ้า rebound ก็จะอยู่ที่ ขาโช้คด้านล่างนะครับ นี่ตัวปรับ rebound ของเรา นะครับ เดี๋ยวพามาชมโช้คหลังนะครับ ปลายพาร์ทนะครับ ถ้าตัวนี้ sub tank ตัวนี้จะไม่มีปรับนุ่มแข็งนะครับ ตัวปรับนุ่มแข็งจะอยู่ที่ กระบอกโช้คนะครับ จะมี sub tank อยู่ให้ปรับ นะครับ ตัวนี้จะมาคู่กับสปริง OZY นะครับ จัดเซต ความสูง standard ทรงเดิมนะครับ สวัสดีครับ